สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีมังกรประจำเดือนเมษายน 2568 นะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคมถึง 20 มกราคมนะคะ สามารถที่จะรับฟังได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะกดกระดิ่งกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าในเดือนเมษายน คนลัคนาราศีมังกรจะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้างนะคะ10ถ้วยนะคะ9ถ้วยก็เทศกาลสงกรานต์นะเนาะเดือนนี้ก็น่าจะเป็นเดือนแห่งที่ จะมีการรวมเครือญาติรวมครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งอะเนาะตัวคุณเองก็มีเกณฑ์ที่ได้กลับไปหาครอบครัวนั่นแหละค่ะกลับไปหาครอบครัวไปฉลองกันแต่เข้าใจว่าเศรษฐกิจมันอาจจะไม่ได้ดีเลิศสักเท่าไหร่ในปีนี้ก็ขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะมันเป็นสิ่งที่ดีงามเนาะ ทำให้ พ่อแม่พี่น้องเครือญาติได้มารวมญาติกันอีกครั้งหนึ่งได้เห็นหน้าค่าตากันหน้าตาลูกหลานคนนั้นเป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงเนาะพ่อเฒ่าพ่อแก่ในบ้านเขาก็จะสุขใจที่ได้เห็นลูกหลานเนาะก็จัดแต่พอดีพอดีตามสภาวะเศรษฐกิจนะคะเราเน้นในความปรองดองในครอบครัวความสุขในครอบครัวเนาะ เอาเป็นว่าคุณก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนละคุณก็จะได้กลับเข้ามาอยู่ในครอบครัวนะหลายๆคนมีเกณฑ์อาจจะมีเกณฑ์ได้จดทะเบียนสมรสแต่งงานมีครอบครัวในเดือนนี้ก็ได้นะสุขสันต์แฮปปี้ในวันแห่งครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะแม่มองว่าเป็นวันแห่งครอบครัวก็เหมือนเทศกาลตรุษจีนนั่นแหละเนาะ โอ้8ถ้วย บางคนกลับมาอยู่กับครอบครัวบางคนก็อาจจะต้องจรจากแต่ครอบครัวก็เป็นเรื่องธรรมดาหมดเทศกาลเราก็ต้องจรจากไปเพื่อไปทำงาน ที่อื่นนะเข้าใจว่าหลายๆคนอาจจะมีเกณฑ์โยกย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยอย่างแม่หมอคนหนึ่งแม่หมอก็จะย้ายนะคะย้ายจากในตัวเมืองไปอยู่ดอยหล่ออย่างเงี้ย ก็จะมีเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่อาศัยคุณก็เป็นคนหนึ่งอาจจะย้ายไป ต่างถิ่นแดนไกลเลยก็ได้นะคะ ใน8ถ้วยความหมายของ8ถ้วยส่วนใหญ่เนี่ยการโยกย้ายมักจะหมายถึงการโยกย้ายที่จำจะต้องไป คำว่าจำจะต้องไปหมายความว่าเฮ้ยเราก่อร่างสร้างตรงนั้นเรียบร้อยสถานที่ตรงนั้นครอบครัวเราก็อบอุ่นดีเราสร้างมากับมือพร้อมทุกอย่างแต่ที่สุดแล้วสถานการณ์มันอาจจะบีบบังคับให้เราจะต้องเป็นผู้เสียสละที่จะต้องไปจากตรงนี้อย่างเช่นว่าจะต้องไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลเพื่อที่จะไปหาเงินมาจุนเจือครอบครัวด้วยคุณอาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวที่ต้องดูแลคนในครอบครัวลูกหลานนะคะ อพยพในที่นี้อาจจะอพยพไปนานนะไม่ได้ไปแบบว่าแค่ เดือน2เดือนแต่อาจจะไปยิงยาวแบบเป็น10 10 ปีเลยก็ได้นะ5-6 ปี 3-4 ปีก็ได้นะคะ ดูสิโอ้ย1เหรียญด้วยโอเคแหละแม่หมอว่าเป็น <laughs> เดือนแห่งความโชคดีของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะคือคุณมีเกณฑ์จะได้ โชคใหญ่มีเกณฑ์จะได้โชคใหญ่บางคน8ถ้วยไปนี่อาจจะไม่ได้ไปเพราะความอึดอัดแต่ไปเพราะอย่างที่บอกว่าเรามีพร้อมอยู่แล้วอะแต่เราจะต้องไปอาจจะไปเพราะว่าการแต่งงานใหม่ก็ได้ไงแต่งงานแล้วก็ตามคู่ครองที่เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนนะคะไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคไม่คาดฝันจะเป็นงานมั่นงานหมายงานแต่งก็ได้นะคะจะเป็นทรัพย์สมบัติเงินทอง แก้วแหวนเงินทองนะคะ รถหรูคอนโดบ้านหลังใหม่ได้หมดนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ในเดือนนี้แบบไม่คาดฝันด้วยนะหลายๆคนอาจจะ ได้โชครางวัลใหญ่นะคะได้รางวัลแจ็คพอตก็ได้นะหรือถูกหวยรวยทรัพย์ หนึ่งเหรียญมานี่ส่วนใหญ่จะเป็นเงินที่คุณไม่ต้องทำอะไรหนักๆอ่ะ มันเหมือนเป็นดาวราชาโชคเนาะเป็นบุญเก่าที่สั่งสมมาที่ จะทำให้คุณได้โชคได้ลาภตรงนี้คุณอาจจะทำงานนิดๆหน่อยๆแต่ว่าได้เงินก้อนใหญ่มาหรือคุณอาจจะได้เงินก้อนจากคู่ครองที่มาหาคุณจากการแต่งงานจากการมั่นหมายก็ได้นะคะ เป็นแม่หมอมองว่า8ถ้วยในที่นี้เนี่ยสำหรับหลายๆคนอาจจะเป็นการไปแบบมีความสุขอะไปแบบเอ้ยบางทีฉันก็ไม่ได้อยากจะไปจากที่บ้านหรอกก็ ผูกพันกับคนในครอบครัวแต่พอมีครอบครัวใหม่อย่างเงี้ยก็อาจจะต้อง ไปอยู่แดนไกลไปกับเขาแต่ไปแล้วรู้สึกว่าโชคลาภเงินทองก็ดีนะคะหรือหลายๆคนอาจจะโอ้ยมีโอกาสทองจะได้คว้าทรัพย์ที่ต่างถิ่นแดนไกลเผื่อจำจะต้อง ห่างจากอกพ่ออกแม่ความอบอุ่นในครอบครัวเนี่ยไปอยู่แดนไกลไปเอาเงินไว้ก่อนอะไรประมาณนี้เศรษฐกิจยามนี้เนาะเมื่อมีเงินเข้ามาเราก็ต้องรีบไปคว้าอ่ะถ้าประมาณนั้นนะ7ถ้วย <coughs> ขออภัยค่ะ5เหรียญ มันเหมือนกับคุณมีโครงการความฝันบางอย่างอ่ะที่คุณอยากจะได้อยากจะทำเยอะแยะเลยแต่เงินมันไม่เพียงพอเงินไม่เพียงพอที่คุณจะใช้จ่ายคุณอาจจะอยากได้ที่ดินอยากได้ทำสวนแบบที่แม่หมอบอกไปซื้อที่ดินสักแปลงหนึ่ง เพื่อจะได้ทำเกษตร ผสมผสานเอาไว้ ทีนี้เงินมันไม่เพียงพอแต่โอกาสในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนมาสานฝันของคุณคุณก็เลยจะไปออกเดินทางไปเพื่อที่จะไปทำงานไปเอาเงินทองก็ได้นะคะแต่ยังไงยังไงคุณก็จะมีเกณฑ์โชคลาภเพื่อที่จะสานฝันของคุณให้เป็นจริงได้นะ อีกอย่างหนึ่งแม่หมอมองว่าการที่คุณอยู่จุดเนี้ยการทำมาหากินของคุณมันค่อนข้างจะหยุดชะงักนะมันมีแต่รายจ่ายรอบทิศอะบางครั้ง มันอบอุ่นก็จริงครอบครัวอบอุ่นก็จริงแต่ถ้าเงินทองมันขัดสนมันก็อยู่ไม่ได้เนาะยุคสมัยนี้ลูกหลานก็ต้องแตกกระจายไปกันคนละทิศคนละทางเพื่อที่จะไปทำมาหากินนะให้หมุนเศรษฐกิจในยามนี้ให้ได้ ก็ไปเถอะค่ะแม่หมอเห็นแล้วไปแล้วว่าไม่ว่าคุณจะไปตรงไหนไปเพื่อการแต่งงานไปเพื่อการอพยพไปหาเงินไปต่างถิ่นแดนไกลคุณก็จะได้เงินได้ทองได้โชคมานะคะได้มาสานฝันของคุณให้เป็นจริงเลยค่ะ คือต้องย้ายค่ะมันถึงจะได้เงินนะคะพูดง่ายๆอีกอย่างสถานที่ที่คุณย้ายถ้าคุณย้ายไปเพื่อไปหาที่อยู่ใหม่หาที่อยู่ใหม่เนาะจะเป็นคอนโดก็ดีบ้านเช่าก็ดีเปิดกิจการร้านก็ดี ที่ที่คุณจะไปอยู่ใหม่จะเป็นที่ที่ฮวงจุ้ยดีนะเขาบอกว่าฮวงจุ้ยดีสามารถที่จะทำเงินทำทองให้กับคุณได้เยอะถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ Knight of Swords เนอะ The Sun มาเลยว้าว บอกว่าจะทำอะไรให้รีบทำนะคะ <laughs> ไม่ต้องรอช้าแล้วโอกาสทองเข้ามาถึงแล้วนะคะ <coughs> คู่ครองของคุณนะแม่หมอมองว่าเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนแหละมาจากแดนไกลแล้วจะพุ่งมาหาคุณด้วยมาแบบ อาจจะมาแบบ ปุบปับก็ได้นะ เขาเป็นคนมีชื่อเสียงเด่นดังอยู่นะคะเด่นดังในแวดวงธุรกิจของเขาหรือในสังคมของเขาแหละค่ะ หน้าตาหล่อหน้าตาสวยนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเขาจะนำความเจริญรุ่งเรืองมาให้กับคุณนะคะมาให้กับคุณถ้าคุณรู้สึกเหงาหงอยแม่บอกว่าปีนี้หลายๆเดือนนี้หลายๆคนอาจจะได้แต่งงานนะคะ ชีวิตธุรกิจการงานของคุณ ก็จะนำคุณไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองอะถ้า คุณตัวคุณหรือว่าคนในครอบครัวหรือว่าบุตรหลานของคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกจิวเวลรี่ของสวยของงามเครื่องประดับเพชรพลอยต่างๆหรือวงการบันเทิงนะคะ พวกศิลป์ art ก็ได้นักร้องดารานักแสดงก็แล้วแต่นะตัวคุณเองหรือลูกหลานของคุณเองอ่ะจะมีชื่อเสียงเด่นดังนะคะ วันข้างหน้าเนี่ยสามารถไปสู่โกอินเตอร์ได้เลยนะก็สนับสนุนเข้าไปด้านนี้ได้เลยค่ะถูกโฉลกกับเขาดีนะ เพียงแต่เขาบอกว่า ในเดือนนี้บางครั้งคุณอาจจะต้องลดอารมณ์ ความเจ้าอารมณ์ของคุณนิดนึงบางทีคุณก็เป็นคนดื้อแล้วก็อารมณ์ร้อนไปสักหน่อยหนึ่งนะคะแค่นั้นเองแล้วก็สุขภาพคุณก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของ ร้อนในนะร้อนใน กินน้ำเยอะๆหน่อยนะคะ <coughs> สี่ไม้เท้าอุ้ย มีแต่ไพ่แห่งความสุขสมหวังอะ มีแต่ไพ่จะได้แต่งงานไพ่จะได้มีครอบครัวไพ่จะได้สร้างบ้านไพ่จะได้โยกย้ายไพ่จะได้เงินทองธุรกิจจะมั่นคง มันดีหมดนะ มองแล้วไม่เห็นมีภาพเสียมีแค่ว่าคุณจำจะต้องไปจากตรงนี้เพราะว่าอยู่ตรงนี้แล้วอะการเงินการทองมันขัดสนมันมีแต่รายจ่ายนะคะ เดือนนี้จะทำธุรกิจอะไรจะประสบความสำเร็จนะคะแม่หมอว่าเตรียมชุดวิวาได้เลยนะคะ แก้วแหวนเงินทองพร้อมสับโคกดามเห็นไหมการโยกย้ายถิ่นฐานไปทางไกลหลายๆคนอาจจะไม่ใช่แค่ต่างภูมิภาค ต่างอำเภอต่างจังหวัดนะแต่อาจจะหมายรวมถึงนู่นไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเลยก็ได้ แล้วมันจะเป็นลักษณะ เขามาไว คุณก็ไปกับเขาไวนะคะ ถ้าใครรู้อยู่แล้วว่าเอ้ยเดือนเนี้ยจะได้แต่งงานแน่นอนแพ็คกระเป๋ารอเลยค่ะ แล้วถ้าใครรู้อยู่แล้วว่าเดือนเนี้ยจะได้ย้ายบ้านแน่นอนก็จัดเข้าจัดของรอเลยค่ะคุณจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากนะ <laughs> พูดง่ายๆไม่ต้องเหนื่อยในการจัดของเยอะThe Hermit อีกสัก 2-3 ใบนะ ลักษณะคู่ของคุณจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่านิ่งๆนิ่งๆเงียบๆนะคะเป็นคนที่มีอายุเยอะหน่อยก็ได้นะคะหรือมีวัยที่แตกต่างจากคุณนะอย่างสิ้นเชิงเลยนะอาจจะมีขนบธรรมเนียมประเพณีหลากหลายอย่างที่ต่างจากคุณแต่จะเป็นคนที่ จิตใจดีจิตใจดีนะคะ อาจจะมีอารมณ์แบบ ขี้หึงขี้หวงบ้างนะคะแต่จะเป็นหึงหวงแบบนิ่งเงียบอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะคะไม่ค่อยพูดจะนิ่งๆสักหน่อยนะคะแต่ก็เป็นคนที่มีอีโก้ในตัวเองเนาะ หลายๆคนบอกว่าฉันอยากจะไปปลีกวิเวกอยากจะไปบวชอยากจะไปถือศีลนะคะ ได้ค่ะคุณสามารถไปได้เลยสามารถถือศีลทั้งในประเทศและต่างประเทศได้นะหลายๆคนแม่หมอมองว่าเดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้บรรลุโสดาบันด้วยนะคะ คือ เขาเรียกว่าคนปล่อยวางกับชีวิตมาได้แล้วนะคะหุย The Wheel of Fortune สุดยอดเลยของคนลัคนาราศีมังกรนะไพ่เปิดออกมาแต่ละตัวนี่แบบ10ถ้วยเงี้ย1เหรียญ4ไม้เท้า The Sun The Wheel of Fortune อย่างเงี้ย คู่ของคุณน่ะเป็นคู่รักในอดีตชาติที่วนกลับเข้ามาหาคุณน่ะเป็นคนที่เราอธิษฐานร่วมกันมาตลอดว่าจะขอครองคู่กันทุกชาติทุกภพหรือจะเป็นคนที่ก่อนหน้านั้นน่ะมีประเด็นดราม่ากับคุณก็ได้นะบล็อกกันไปจบกันไปน่ะหวนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งบางคนอาจจะ เมื่อ10ปีที่แล้วเคยรักกันแล้วก็จรจากกัน10ปีให้หลังก็มาจรเจอกันครองคู่กันอย่างนี้ก็ได้นะคะ คนที่คุณรอคอยต่างถิ่นต่างแดนยังไงก็มาค่ะคุณมีเกณฑ์จะได้มรดกทรัพย์สินด้วยนะคะ สงกรานต์นี้ไปนะคะเผื่อจะได้มรดกทรัพย์สิน <laughs> ได้มรดกได้ที่ดินได้เงินทองมานะ แล้วก็ใครที่อยากจะขายบ้านก็มีเกณฑ์จะได้ขายนะคะได้เงินก้อนใหญ่พอที่คุณจะปิดหนี้สินได้ด้วยนะคะ หลายๆคนจะได้ซื้อบ้านที่เป็นแม่หมอมองว่าน่าจะเป็นบ้านพร้อมที่ดินนะคะบ้านพร้อมที่ดินที่อยู่ในชุมชนที่มันดูแล้วสงบสุขดูแล้วแบบมีความสุขดูแล้วร่มเย็นนะคะแต่ถ้าเป็นคอนโดคุณก็จะได้เป็นคอนโดที่แบบหรูเลยแหละ ไม่ได้เป็นคอนโดธรรมดาธรรมดา หลายๆคนอาจจะไปทำงานนะคะไปทำงานในตัวเมือง งานที่คุณทำนี่บอกได้เลยว่าสร้างมูลค่าการเงิน เม็ดเงินให้คุณได้เยอะมากเลยนะ เป็นเดือนแห่งโชคลาภจะเข้ามาแบบไม่คาดฝันเขาเรียกว่าเป็นเดือนแห่งความเจริญรุ่งเรืองเดือนแห่งโชคลาภมาเคาะประตูที่บ้านคุณแล้วนะคะ เวลาโชคลาภมาหาคุณเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าให้คุณนอนอยู่เฉยๆแล้วโชคลาภมันจะมาหล่นตุ๊บอยู่ที่หน้าบ้านนะ หมายความว่าโอกาสของคุณอ่ะมันวนเข้ามาหาคุณแล้วสิ่งที่คุณควรจะทำก็คือ Knight of Swords นะคะ ลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่ทำนั่นมีคนเสนองานมีคนแนะนำงานวีซ่าผ่านแล้วจะได้ไปแล้วแพ็คกระเป๋าออกเดินทางไปเลยค่ะแน่นอนที่สุดนะคุณ ไปแล้วคุณจะโชคดี ถ้าทำบ้านในเดือนนี้หลายๆคนก่อนหน้านั้นอาจจะเสียเงินกับการทำบ้าน ยุบยุบยิบยิบมาเยอะแก้มาไม่รู้ตั้งกี่ปีในเดือนนี้แม่บอกว่า สุขสำเร็จสมหวังนะ บ้านของคนสวยแข็งแรงดีค่ะ เจ็ดไม้เท้าหลายๆคนที่อยากจะแต่งงานไม่ใช่อยากจะแต่งงานอยากจะสมัครงานก่อนหน้านั้นอาจจะสมัครงานไม่ได้เนี่ยเขาบอกว่าในเดือนนี้คุณลองไปสมัครอีกครั้งหนึ่งแต่ให้สมัครอะไรก็ได้ที่มัน ไกลออกจากที่คุณอยู่นะคะโอกาสคุณจะสุขสมหวังนะคะ ไกลในที่นี้ก็ไปเลยค่ะต่างภูมิภาคไปได้เลยหรือไปจนถึงต่างประเทศได้เลยนะคะเวลาที่เจ็ดไม้เท้าขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะสมัครแล้วสุขสมหวังนะคะ แต่นี่เป็นเพียงแรนดอมนะคะแรนดอมมันก็คือการสุ่มดวงอะเนาะอาจจะไม่ใช่กับทุกๆคนแต่ก็ต้องมีหลายๆคนที่จะได้ตามคลิปนี้ แต่ถ้าเป็นการดูดวงส่วนตัวเนี่ยคุณเปิดมาได้7ไพ่หรือว่าคุณมีไพ่คุณเปิดเองอะเปิดมาได้7ดาบ7ไป7ไม้เท้าขออภัยพูดผิดบ่อยจังเปิดมาได้7ไม้เท้าเนี่ยรับประกันได้ค่ะ90%ยังไงคุณสมัครงานคุณก็ได้3เหรียญถ้าคุณลงทุนธุรกิจเห็นไหมมีแต่เรื่องเงินเงินทองทองกับโชคจะเข้ามาเนี่ยถ้าคุณลงทุนธุรกิจหรือรอเงินก้อนใหญ่ไม่รู้ว่าก้อนอะไรของคุณที่คุณเคยลงทุนเอาไว้นานมาแล้วเนี่ย คุณจะได้นะคะ จะได้เงินก้อนใหญ่สมดังใจหวัง ธุรกิจของคุณแม่หมอมองว่าอาจจะไม่ได้เป็นการลงทุนเพียงคนเดียวอะน่าจะเป็นการลงทุนที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆอะ The Sun เป็นกลุ่มใหญ่ๆ แล้วก็รอคอยมานานแล้วด้วย9ถ้วยเนี่ยคือการรอคอยมานานหลายปีแล้วค่ะยิงยาวบางคนอาจจะยิงยาวเป็น10 ปีก็ได้นะคะ จะได้เงินก้อนนี้มานะคะ จากการลงทุนของคุณ บางคนทำธุรกิจหรือว่าเล่นพวกเหรียญคริปโตบิตคอยอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือว่าพวกหุ้นต่างๆ ก็คือการลงทุนเนาะเดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่มาก ถ้าหลายๆคนทำงานเกี่ยวกับธุรกิจต่างชาตินะ Import Export หรือธุรกิจเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์ที่ดิน คุณก็จะได้เงินก้อนมานะคะ เงินก้อนใหญ่ด้วยแหละทำให้คุณสุขสบายได้ แต่มันเป็นเงินก้อนที่คุณ เพียรพยายามทำมานานแล้วนะ พูดง่ายๆว่าเดือนนี้คุณจะมีแจ็คพอตอยู่3เรื่องเลย เรื่องแรกคือแต่งงาน สุขสมหวังมีครอบครัวที่มั่นคงสถานะร่ำรวยมั่งคั่งเลยแหละ เรื่องที่2คือคุณจะได้โชคใหญ่ไม่คาดฝันนะคะ โชคลาภลอยเป็นเงินก้อนใหญ่เรื่องที่3ก็คือเงินก้อนจากธุรกิจที่คุณลงทุนไปจะได้มา จริงๆต้องอีกเรื่องหนึ่งเนาะคุณได้อสังหามานะคะ <laughs> ได้อสังหามา มรดกทรัพย์สินด้วยนะคะ น่าจะเป็น โชคใหญ่4อย่างเลยแหละที่คุณจะได้มาเดือนนี้อ่ะ The Fool แม่หมอว่าให้อีกโชคหนึ่งอะโชคที่5เลยนะ <laughs> โชคอย่างที่5คือคุณจะมีอิสระในชีวิต ถ้าก่อนหน้านั้นคุณเป็นคนที่ต้องทำอะไรเพื่อครอบครัวมีภาระมากมายในเดือนนี้คุณปลดภาระแล้วล่ะค่ะเขาเรียกว่าปลดประจำการน่ะ The Hermit กับ The Fool อ่ะมันคุณไม่ต้องมารับผิดชอบหน้าที่อะไรตรงนี้มากมาย จากนี้ไปยิงยาวนะคุณจะได้เสวยสุขในบ้านปลายชีวิตของคุณ คุณจะได้มีอิสระเสรี ถ้าก่อนนั้นคุณจะต้อง มีภารกิจ มีอะไรก็แล้วแต่น่ะค่ะ ที่จะต้อง ผูกมัดตัวเองทำเพื่อทุกๆคนจนไม่มีเวลาหรือไม่มีอิสระที่จะได้ทำอะไรในชีวิตตัวเองอย่างใจฝันน่ะ ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนะThe Fool มาเนี่ย คุณมีเกณฑ์ได้ทำอะไรดังใจที่คุณฝันทุกอย่างแล้วล่ะค่ะ เขาเรียกว่าเหมือนนกที่ โผบินออกจากกรงอ่ะมีอิสรภาพนะคะ เอาเป็นว่าแม่หมอก็ต้องบอกว่ายินดีกับคุณกับโชคใหญ่5อย่างที่คุณจะได้มาในเดือนนี้นะ เดี๋ยวแม่หมอจะต้องย้ายมาอยู่ราศีมังกรสักแป๊บ <laughs> อ่ะโอเคนะคะ สุขสมดังใจหวังกับสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ค่ะ